ก็
ไม่รู้ตอบได้ว่าเมื่อกี้ถามเรื่องเด็กอ่ะอืม
ได้ได้ครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือคือพรุ่งนี้มันจะเป็นวันผู้สูงอายุนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ย
อืม
มีความสามารถ ยังมี skill อะครับเรียกว่ามีความสามารถ
อืม
หลายๆด้านในการที่จะช่วยลูกหลานได้แต่ว่า
ครับ
เนี่ยแหละไม่รู้จะสื่อสารยังไงให้คนรุ่นใหม่เข้าใจหรือใช้เทคโนโลยีไม่เป็นอะไรเงี้ยอยากจะให้ลุงหงอกช่วยสะท้อนหน่อยว่า
ครับ
เขาพอจะทำอะไรได้บ้างอาจจะพูดถึงตัวลุงหงอกเองก็ได้ลุงหงอกเริ่มจากอะไร ที่ทำให้ใช้เริ่มใช้ TikTok เริ่มใช้ YouTube เริ่มอะไรเงี้ยออกมาพูด
ไปตอนนี้ได้ไหมเนี่ย
อ่าอ่าไปไหนฮะ
รอไฟก่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ารอไฟ ครับครับ
ใช่ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็
ครับครับ อืม
อันไหนพี่อันนี้อันนู้น นี่แบบเงินของแบบตัวนี้
จริงๆหลายคนก็มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับอะไรเงี้ยครับอย่างที่ลุงหมอบอกว่าติดมือถือหรือว่าบางทีก็รับ
อืม
พลังงานลบเข้ามาเยอะมากก็ไม่รู้ว่าจะต้อง
ครับครับ
แผ่นฟิลเตอร์มัน
จัดการกับมันยังไงเอาออกยังไงอะไรเงี้ย
อืม
ใส่
หลายคนก็ไปฟังเอ
เพราะมัน
เอส เอ็ม อาร์ ของฝรั่ง
อืม
ให้หลับอะไรเงี้ยผมลองฟังผมก็ไม่หลับ <laughs> ฟังเพลงก็ไม่หลับ ก็เลยแบบ แล้วแล้วที่ของของลุงหงอกทำมันเรียกว่า เอ เอส เอ็ม อาร์ ไหมหรือลุงหงอกเรียกในรูปแบบของตัวเอง
เอ่อผมมักจะใช้คำว่า เอ่อ เอ เอส มาของเขา
ครับ
ก็คือเรื่องราวที่ไม่เป็นระเบียบ
ไอ้อันนี้เหรอพี่
นั่นขันอย่างมันยังไม่เป็นระเบียบ
อ่า อยากทำอะไรกับกับ
ไม่เป็นระเบียบ
ครับ
ความไม่เป็นระเบียบแทนที่จะดีไม่ใช่ครับมันยิ่งสะสม ตรงนี้ต้องมาพูดถึงคำว่า entropy ต่อแล้ว อ่า
ลุงหงอกเรียกเรียกของตัวเองว่าอะไรครับ
เอ่อทางฝั่งลุงผมบอกว่ามันเป็นเรื่องของลำเลียงโมเลกุลก็ได้นะครับ ลำเลียงโมเลกุลของเซลล์ในระดับ ดี เอ็น เอ นะ แล้วก็ลึกเข้าไปถึงระดับ อาร์ เอ็น เอ ที่เขาว่าอย่าลืมที่เขาว่าก่อให้นิดหนึ่งครับตรงนี้ ที่เขาว่า เนี่ยนะฮะไปทางด้านนั้นยังไม่พอยังมาลำเลียงโมเลกุลของเซลล์ประสาทให้ต่างหาก มันจะมันจะเข้าไปในในทางประสาทครับ นะ คำว่าประสาทในที่แห่งนี้ก็คือไฟฟ้าสถิตที่อยู่ในหัวสมองนั่นแหละนะมา แล้วก็แปลความให้เป็นไฟฟ้าสถิตนะเนี่ย
ครับ
ครับครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมันจะโยงใยให้หมดได้หลายเรื่อง
ครับ
อืม
ก็อย่างที่ที่ลุงหงอกบอกว่ามันก็จะเป็นระเบียบ
ครับ
อ่าลุงหงอกก็จะแบบอย่างที่ลุงหงอกบอกแต่ค่อยๆมีขั้นตอน
ใช
ไม่ได้แบบอ่ยู่ดีจะถูจะขยำอะไรก็ขยำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ แม้แต่ภาษาที่ผมลำเลียงนี้ก็ต้อง มี มันคล้ายๆมันอินตัวเองเนาะ
ครับ
เหมือนกับความว่าเหมือนกับเล่นกล้องอะไรต่างๆจริงๆมันเป็น common ของลุงนะฮะลุงก็ไม่ใช่นักแสดงอะเนาะ
ครับ
ผมว่ามันน่าจะลึกซึ้งกว่านักแสดง เพราะนี่มันเป็นตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษากับกิริยามันจะไปตามแนวโน้มใครว่า get นะใครจะ follow me ได้ step by step นะครับ
ลุงหงอกรู้สึกยังไงบ้างที่ในวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วลุงหงอกยังไม่ได้ทิ้งทักษะของตัวเองแล้วก็มีการเพิ่มเติมอ่านนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด
ผมว่าสิ่งนี้มันน่าจะเป็น born นะฮะ born to be นะสิ่งนี้มันไม่ได้จำเป็นต้องไปร่ำเรียนเขียนอ่านด้วยนะครับ ผมสั่งสอนคนเสมอผมบอกว่าความพิเศษของมนุษย์มีอยู่สี่คำหนึ่งสังเกต สองเปรียบเทียบสามสรุปสี่เสนอแนะและห้าอธิบายได้ เนี่ย ลูกหลานน่าจับเอาความนี้สังเกตเปรียบเทียบคำว่าสังเกตตรงนี้มันเป็นบอลครับท่าน มันมันเกิดขึ้นมาเองฮะตรงนี้มันศึกษาไม่ได้เลย อ้าว อย่างเช่นเรานั่งตรงนี้สังเกตได้ไหมอากาศ มันความกดความดันความชื้นและความร้อนเนี่ยฮะ ตัวนี้เป็นความพิเศษพิเศษเอาเรียกว่าบอลโอเคมันเป็นบอลของลุงและกันออกมารูปแบบนี้มันมาตั้งแต่การเกิดครั้งแรกในการ แม่กำลังดำนาอยู่มัน set up เข้าไปในธาตุทั้งสี่แล้วจ้ะนะมันเป็นไปได้สูงในในมุมตรงนั้น เอาล่ะเมื่อมันเกิดมันเป็นบอล มันก็ไปรู้ในสิ่งนี้รู้แล้วก็อยากให้เขารู้เพราะนั้นพอเวลาเจอคำถามว่า จะจะเป็นแนวทางไม่อยากจะบอกว่าเป็นตัวอย่าง มีหลัก อะไรบ้างที่จะให้เด็กรุ่นหลังลูกหลานเนี่ยได้นำมาไปใช้ในชีวิตประจำวันอ่า ผมก็บอกว่า ไอ้พวกเราผู้ใหญ่คนเกิดก่อน จำเป็นมากครับจะต้องมารับรู้เรียนรู้เรื่องของมือถือแต่อย่าให้เป็นมือถอยนะ มือถอยมันใช้ในทางลบมันหมดเลยพอถอยทั้งนั้นเลยครับเจอแต่มือถอยมือถือโอ้โหความรู้เยอะแยะเลย ฮะงั้นคนเกิดก่อนครับท่าน จะต้องถ้าทำให้เป็นลูกหลานทุกวันเนี่ย มัธยมต้นนี่สบายมากเลยเขาถามได้หมดเลยมาทำนี่ให้ยายหน่อยให้ยายอากงอาม่าหน่อยมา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  เรียนรู้ตาม วันนี้เอาแค่เรื่องอย่างเดียวนี่เขามีไลน์อย่างนี้นะยายย่าตาอันนี้เขามี อินสตาแกรมนี้นะ ไอ้เขี่ยดูงี้เปิดดูงี้นะเปิดงี้ปิดงี้นะอันนี้เอาไว้ say hello กับลูกหลานอันนี้เอาไว้ดูหน้าเวลากดมาปุ๊บลูกหลานโทรมามันจะได้มองหน้ากันติดมันจะถามว่าเออเธออยู่จุดไหนเอาแผนกล้องมาซิอย่างเงี้ย ลูกหลานมันก็โกหกเราไม่ได้แน่เห็นหรือยัง
ครับ
เออ เนี่ยการที่รู้กับลูกหลานต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้หยิบยื่นให้เล็กเล็กน้อยๆแต่อย่าไปด่าเขานะเออก็เฮ้ยเกิดมา ไม่ได้ ว่ายอมครับแบบนั้น มันต้องเปิดครับ Open Mind ที่เขาว่า แต่สำหรับต้อง set mind set zero off mind ของฝั่งลุงนะฮะ
ครับ
ลุงไม่ Open Mind ไม่หมายทรง mind set ของไอนะไอลุง นะ set zero off mind เวลาเป็นศูนย์เลยอย่างเงี้ย มามารูปแบบนี้ครับท่าน
ครับ อย่าง
เพราะฉะนั้นน่าจะเข้าใจแล้วคนเกิดก่อนขอได้โปรดเข้าใจทุกวันนี้สื่อตัวนี้มันเป็นสื่อที่มีประโยชน์มาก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 ขอให้เป็นมือถือนะถ้าเป็นมือถอยปุ๊บมีแต่โทษโทษ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัพอ้าว เอาสิแล้วก็เอาทิ้งประโยชน์สิครับแล้วก็ ค่อยๆเนียนกับลูกหลานเลยครับท่านนะ
ครับ
ฝากเอาไว้ ไม่ทึกจักกับลูกท่านเราไปหนึ่งมันมาสามลูกหลานทุกวันอ้าวลองเสียเชื่อเราไปสามมันมาห้าลองเสียจะได้จากบ้านก็ไม่ได้ทีนี้อ้าวลองเสียเอา เพราะมันก็เลยกลายเป็นลักษณะ control ไม่ได้ ตรงนี้สำคัญมากครับท่านฝากเอาไว้ด้วยความเคารพทุกคนแหละนะฐานะที่เกินกว่าเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วก็อาจจะผูกพันกันมาตรงนี้ได้น่าจะเป็น ข้อตรงนี้ connect กันระหว่างคนเกิดก่อนกับคนเกิดหลังเอาลุงออกเป็นตัวกลางโอไหมอ่าถ้าโอก็ไปด้วยกันต่อไปด้วยกันมาด้วยกันเลยจวนกันเราเนี่ยฮะเป็นก็เป็น acting ของลุงนะครับ
ครับผม จะดีแค่ไหนครับลุงหงอกถ้าเกิดว่า ผู้สูงอายุมีความสามารถในด้านต่างๆ ปรับตัวเองมาเป็นถ้าเรียกง่ายๆภาษาปัจจุบันนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น คนในโลกออนไลน์เป็นต้นแบบในโลกออนไลน์คนติดตามเป็นแสนๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเรียนรู้อะไรจากคนที่เกิดก่อน
โอเค ลุงบอกเสมอว่าคนเกิดก่อนอย่าทิ้งทั้งหมดเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของท่านเหล่านั้นมาเป็นบรรทัดฐาน มาต่อของเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่าน อย่าไปทำลายของเกิดก่อน อย่าเอามาทั้งร้อยมาทั้งร้อยเนี่ยโง่เลยโง่ทั้งบ้านทั้งเมืองคนเกิดก่อนโง่พาโง่หมด เอาของมันมาขออนุญาตใช้ว่ามัน อย่าให้เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ เรามาต่อเติมเอง ทำนองเดียวกันนะฮะท่านที่ผู้เกิดก่อนอย่าจับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยัดให้กับลูกหลานมันไม่เข้า มันสะท้อนกลับ ต้องใช้เทคนิคชั้นสูงค่อนข้างจะมากครับในการที่จะให้สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าจิตวิทยา ตรงบาททุกจิตวิทยามันทำไม่ได้แล้วเวลานี้มันเป็นภาษาประโลมโลกไปแล้วจิตวิทยาน่ะ มันต้องจิตศาสตร์ศาสตร์ด้านจิตมันถึงจะเชี่ยวชั่วช้าเอาเถอะมันก็แข็งเนาะงั้นก็สุดแล้วแต่ก็ใช้ค่อยๆปลอรู้จักปลอไหมเหมือนกับเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงกาเลี้ยงไก่นะครับค่อยๆลูบหัวลูบหางมาสักหน่อยนึงลูกหลานเช่นเดียวกันครับท่านพูดดีๆท่านเองครับเด็กทุกวันนี้เขาจะใช้สามคำ ไม่ yes ก็ no ทั้ง yes หรือ no ไม่รู้แต่กูโอเคไว้อ่าถ้าโอเคปุ๊บไม่มีข้อแม้เด็กทุกวันเป็นยังไงครับท่าน ถ้า no ปุ๊บคนละเรื่อง พอจบมันเรื่องมากรำคาญ ถ้า yes มีเงื่อนไขไหมครับหนึ่งสามสามถ้าไม่มีเงื่อนไขก็แปลว่าโอ้โหสุดยอดมาก มีสามคำ yes หรือ no หรือโอเคทุกทุกคำทุกทุก acting ทุกทุกสิ่งขอให้เปิดใครเป็นคนเปิดใครเป็นคนปิด
ครับ
ภาษาอะไรประมาณนี้เป็นต้นครับ
อย่างผู้สูงอายุหลายคนเนี่ยเอ่อคนก็จะมองว่า ก็นับนับถอยหลังละอยู่เฉยๆนั่งเลี้ยงลูกนั่งอะไรเงี้ยแต่ว่า สิ่งที่เอ่อลุงหงอกทำเนี่ยมันมันค่อนข้างเป็นประโยชน์กับสังคมภาพรวมเลยอะ ลุงหงอกรู้สึกไงบ้างในวัยที่เจ็ดสิบเจ็ดบวกแล้วตัวเองยังยังทำอะไรที่เป็นประโยชน์แบบนี้ได้อยู่
ความจริงผมจะมีถึงสองร้อยปีนะดู ผมจะรู้อายุผมนะดู <laughs> นี่แค่เจ็ดสิบเจ็ดอัพหน่อย
ครับ
สองร้อยปีอายุผม บอกกันเลยประกาศตัวตนด้วย ก็มันมาจากว่ารักษาตัวเองได้นั่นเองครับผมแล้วก็ รักษาผู้อื่นได้ด้วย
ครับ
ใครจะเอาเยี่ยงอย่างตัวอย่างก็ตามใจ แต่ลุงไม่เปลี่ยนคำพูดแน่นอนสองร้อยปี
ครับ
เพราะว่าลุงจะรู้เรื่องของเซลล์ในเนื้อเยื่อของลุงเองทั้งหมดแล้วก็มีสิทธิโดยชอบธรรมด้วยที่รู้กับสิ่งเหล่านี้โอเคไหมก็เลยเผยแพร่เผื่อแผ่แบบมันเผื่อว่าใครจะเก็ตทีนี้กลับมาถึงคำถามคนแก่ เจ้าคนใกล้ตายเนาะ จริงๆลุงอยากจะบรรยายให้กับคนใกล้ตายได้